ป้อนข้าวลูกมื้อแรกป้อนอะไร ป้อนข้าวลูกเมื่อลูกอายุเท่าไหร่ อายุ สี่ถึงหก เดือนมีความพร้อมในการที่จะเริ่มกินข้าวตามวัย ความพร้อมที่บ่งบอกว่าลูกสามารถที่จะเริ่มกินข้าวได้แล้ว ลูกนั่งได้ คอชันแข็ง หยิบจับอาหารเข้าปากได้ ไม่เอาลิ้นดุนอาหารออกมา ถ้าลูกนะคะมีความพร้อมเหล่านี้ คุณแม่สามารถที่จะเริ่มป้อนข้าวตามวัยให้ลูกได้ แล้วจะป้อนอะไรให้ลูกกินดีล่ะ ป้อนอาหารเสริมตามวัยที่เหมาะสมและครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้าว สอง โปรตีน เช่นไข่ เนื้อสัตว์ ตับ สาม ไขมัน เช่น น้ำมันนะคะ ที่ได้มาจากน้ำมันพืช ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก และสุดท้ายนะคะ กลุ่มของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ เช่นผักผลไม้หลากสี หรือจะป้อนข้าวเด็กออร์แกนิกของ XongdurBaby ให้ลูกกินมื้อแรกก็ได้ เพราะทำจากข้าวกล้องงอกบดออร์แกนิกสำหรับป้อนลูกที่อายุ หก เดือนขึ้นไป ทำจากธัญพืชเต็มเมล็ด ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง แปด ชนิด ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี นม ไข่ ถั่วลิสง ถั่วเปลือกแข็ง ปลา ถั่วเหลือง สัตว์น้ำมีเปลือกและหอย และผ่านการรับรองมาตรฐานสากล จากสหรัฐอเมริกา ยุโรป และแคนาดา
และมีกาบาที่ช่วยพัฒนาสมองและการจดจำ
ซื้อข้าวเด็กออร์แกนิกของ XongdurBaby ได้ที่เพจ XongdurBaby เพจนี้ได้เลยค่ะ หรือซื้อสินค้าของ XongdurBaby ได้ที่